สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโอโกะนะคะเช้านี้ก็ ยังอยู่กับแอดมินน้อยนะคะเนาะก็ ช่วงที่แอดเปรี้ยวนะก็พอดีแอดเปรี้ยวกลับไปหาหมอนะคะก็ไม่สบายนะก็อยู่ดูแลมินน้อยไปก่อนนะคะเดี๋ยว นี่นะคะทุกคนเราก็จะแต่งตัวให้คนสวยก่อน แทนแท้โอเคมา จะ
แม่บอกหนูล่ะ
ฮะ
อม
เออเดี๋ยวแม่พาไปเอาเบะนี่โน อย่างนี้นะเออเราอย่าลืมนะลูกที่นอนหนูด้วยใช่ไหม เนี่ย ที่นอนหนูด้วย
มันแห้งแล้ว
แห้งแล้วค่ะที่นอนหนูด้วยแล้วก็
ไม่ไม่แห้ง
โอเคเดี๋ยวเบะขึ้นพาขึ้นไปเอา ไปพับก่อนพับก่อนพับพับยังไง ไหนลูกหอมมาก
หมู หอม
หอมเลย มินเก่งจังเลยมินไม่งอแงนะ มินเป็นคนเก่งด้วยนะ ตอนเช้าก็แต่งตัวไปโรงเรียน ค่ำมาก็มาอยู่กับเบ๊ะ เดี๋ยวแม่หนูก็มาแล้ว นี่ทำอย่างนี้เหรอ อู้ทำอย่างนี้เหรอลูก นี่ใช่ไหม
ใช่
ทำอย่างนี้ใช่ไหม ออกนะต้องติดตรงนี้ไปไหนนะ ไปไหนนะ โอเคนี่เตรียมแล้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ารถแต่เราวิ่งวิ่งวิ่งเลย
ไหน ทำอะไรวิ่งวิ่งวิ่งเลยติดกระดุมก่อนลูก กระดุมข้างหน้าก่อนค่ะ แล้วก็ทำผมกัน อ้าว ยังไม่ตื่นเหรอ ไม่น้อยยังไม่ตื่นเหรอคะ
เจ็บ
โอเคโอเคเดี๋ยวทำค่อยๆให้ วันนี้บุกห้องนะคะบุกห้องแอดมินเลย ลุยห้องแอดมินเลยวันนี้น่ะ ห้องแอดมินน้อยเลยค่ะ
แม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่แม่ไปไหนนะคะ
แม่ไปหาหมอ
แม่ไปหาหมอไม่สบาย
แม่แม่แม่บอกว่าไม่สบายแม่เปรี้ยว
แม่เปี้ยไม่สบายเหรอลูก อืม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวก็สบาย
อืมไปหาหมอเด็กก็หายดีแล้ว
เอ้า
เอ้าอะไรลูก อะไร มันหล่นเหรอ ไหน เดี๋ยวนะ เป็นยังไง แม่ไม่สบายแม่หนูไปหาหมอ เดี๋ยวแม่หนูก็มาแล้วไปส่งป้าแนนด้วยแล้วก็ไปส่งพี่นับตังด้วย
น้องอย่างแม่
อืม
น้องอย่างแม่
เออเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวแม่ก็มาหาหนูแล้วนี่ แม่เปรี้ยวก็มาหามินน้อยแล้ว
Happy happy ดา
อะอะไรนะ
Happy happy ดา
อะไรนะ
Happy happy ดา
happy happy happy
Happy ดามาบีดา
ยังลูก ครูพาร้องอะไรนะ พาร้องเพลงอะไรเพลงช้างเหรอช้าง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 เหรอลูกน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าใช่ไหม น้องช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆดีกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงดีกว่างาเหรอเขาร้องแบบนี้เหรอ มินร้องเป็นเหรอเป็นไหม มินร้องเป็นไหมลูก
มี หูมีตา หางยาว
อ้า เก่งจังเลยแล้วกันอะไรนะ เบพาร้องเมื่อคืนได้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
โอ้โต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 โอ้ไหนดูดูโอ้ โอ้มันเริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้ว หายแล้ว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 โอเคค่ะ โทษค่ะ อะไรนะเขาเรียกว่านกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่นกเราได้แต่แลมองตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรูบอกมันร้องแบบนี้เหรอ เอ้าเบ๊แบ่งผมไม่ครึ่งนะเนี่ย โอ้ยหาไม่เป็นไร ทุกทีเลยเนาะมินเบ๊เนี่ย ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ อันนะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกให้เสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียก แมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง โอ้ยแมงยา อ่ะลองสิแมงอะไร
เต่าเนี่ย
โอ้ยแมงอีหูไม่หูไม่หูใช่เปล่า <laughs> โอ้ยไม่อมมาลูกว้าวคอแห้งเหรอยังไม่กินน้ำเนี่ย มันยังไม่กินน้ำมาลูกมันก็เลยคอแห้ง ยังไม่ครับ แมงตับเต่าออกลูกข้างหลังโอ้แมงอีหยัง เออแมงอีหุ่งไม่หุ่งไม่หุ่ง ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียก <laughs> ไอ้เสื้อข่อยเปียกเสื้อก็เปียกเสื้อก็เปียกบ่เขาจะร้องอย่างนี้เหรอ ให้ส่งข่อยเปียกส่งข่อยเปียกส่งข่อยเปียกให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อก็เปียกเสื้อก็เออช่วยแล้วค่ะเดี๋ยวเอาโบให้โบหนูอยู่ไหนลูกฮะ เออเดี๋ยวหาโบให้ตินให้ก่อน
อยู่นี่
อันนี้เหรอ ใช้ได้เหรอนี่ ใช่เหรอลูกโบสวยๆอย่างเงี้ยอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวได้ไปหาให้ก่อน โอเค
อยู่นี่
อยู่นี่เหรอลูกโอเคค่ะ อืม อ่าสวยแล้ว อู้ โอ้กิ๊บช่วยแล้ว วาย โอ้ย โอ้ยให้วางไว้ก่อนนี่เสื้อผ้าหนูไปเปลี่ยนนะลูกว้าวเสื้ออะไร เอาอันไหนเอาตัวนั้นเหรอลูกโอเคมาให้เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวติดกิ๊บกัน อืม ช่วยยัง ช่วยแล้ว
เนี่ยเก่า
อืม
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปเอาให้ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งกูเปียกส่งกูเปียก โอ๊ยยังหลับอยู่เปล่าเนี่ย
และเนี่ย
ให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียก อ่ะอ่ะเขาเรียกมาแล้วเนี่ยนะเขาทำยังไงอย่างนี้นี่นี่นี่ ฝุ่นเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงว้าว โอ้ยเดี๋ยวไม่ติดแดงเลย เอ้ยคือไม่เอาไม่เอาไปเดี๋ยวเตรียมตัวกันเดี๋ยวเตรียมให้ไอ้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงไอ้ส่ง โอเคไปเดี๋ยวไม่ทันกัน เดี๋ยวขนมมีแล้วใช่ไหมลูกนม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  โอ้ยนะทุกคนนี่เออช่วยเลยนี่กู เออช่วยเลยติดโบแล้วค่ะ อ้าวว่ายังไงพ่อจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
พ่อจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
โอเค
เช้ามา
ค่ะอุ้ย โอ้ได้ใส่รองเท้าก่อนลูกใส่รองเท้าก่อนค่ะแล้วก็ใส่รองเท้า
โอ้โห
โอ้ย ฝุ่นเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ฝุ่นเทลงมาเทลงมา อ่ะใส่รองเท้าใส่รองเท้า อู้
เดวิดนะ
โอ้อาเบะมินทำเองโอ้เบ๊ไม่ต้องทำหนูทำเองค่ะเก่งมากลูก
เอาใส่ผิดด้านตรงไหนอ่ะ
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดถูกข้างแล้วค่ะ อาใส่เข้าไปเลยถูกข้างแล้ว เดี๋ยวเขาไปกินข้าวนะลูกนะหนูกินข้าวเยอะๆนะลูก ติดไปเองไหมนี่นี่นี่ มันไม่ถูกนี่ติดให้มันถูกสิลูก เนี่ยโอเค อู้ ก็หนูติดไม่ถูกไงลูกหนูติดให้มันถูกตรงเนี้ย ใช่มันจะได้อยู่หรือเปล่าอยู่ยังอู้แต่เมื่อตัวเองเลยเก่งมากค่ะเสร็จแล้ว นมมาใส่อันนี้ใช่ไหมหนูจะเอาชุดนี้ใช่ไหม โอเคค่ะ โอ้ โอ้ช่วยๆเลยอาศัยไม่ไปพับใส่ให้เดี๋ยวมันยุ่ยยี่ ก็น้ำใช่ไหมลูกน้ำแล้วก็นม ขนมมีแล้ว เอ่อ
นี่ด้วยเด็ก
อะไรลูกน้ำใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเบ๊ไปเปลี่ยนน้ำให้ก่อนโอเค หุบหุบหน่อย หุบหน่อยหุบหน่อยโอเค โอ้ที่นอนที่นอนเอามาด้วยที่นอนมาด้วยนี่เดี๋ยวจะลืมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ